หนึนาทีกับกปทการลอดอุมโมง์ตามทางแยกต่างๆมีส่วนช่วยลดปัญหาด้านการจราจรผู้ขับขี่จึงนิยมใช้เส้นทางดังกล่าวโดยเฉพาะในช่วงการจราจรติดขัด แต่ขนาดที่ขับรถเข้าอุโมงค์ทัศนวิสัยการมองเห็นอาจเปลี่ยนไปจากการวิ่งด้านนอกผู้ขับขี่ควรลดความเร็วจนกว่าทัศนวิสัยในการมองจะมองได้ไกลขึ้นซึ่งหลักปฏิบัตินี้นำไปใช้ได้กับการขับรถขึ้นลงเนินหรือสะพานด้วยเช่นกันสำหรับความเร็วควรอยู่ในระดับ40กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือปฏิบัติตามเครื่องหมายจราจรจำกัดความเร็วที่ปรากฏเพราะการขับรถโดยไม่ลดความเร็วขณะลอดอุโมงค์ขึ้นลงเนินหรือสะพานอาจทําให้พุ่งชนท้ายรถคันหน้าได้หากรถคันหน้าจอด หรือรถติดนอกจากนี้อุบัติเหตุอาจเกิดจากความไม่คุ้นเคยในการขับรถเข้าอุโมงค์ด้วยจึงควรชะลอความเร็วและมีสมาธิในการขับขี่ไม่ปฏิบัติภารกิจอื่นขณะขับรถลอดอุโมง์หรือขับรถลงเนินหรือสะพานเพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ค่ะด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม